มีล้อแม็กอยู่เนาะ โอ้เท่ว่ะ รถเพิ่นโคตรงามขนาดว่าสี่ห้าโมงแล้วพี่น้อง กายยังคนหลายขนาดนี้เลยอ่ะ สุดยอดแฮง โอเคสบายดีพี่น้องมื้อนี้บ่าวสตีสิพาพี่น้องมาเลาะในเวลาช่วงแลงๆเนาะไป แต่ว่าปกติแล้วถนนสายเนี่ยก็สิเต็มไปด้วย นักท่องเที่ยวหรือว่าต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะ ค่อนข้างหลายอยู่พอสมควร อืม สุดยอดหลาย ถนนเมืองไทยสังเกตดูพี่น้อง ปูด้วยแบบว่าเป็นแผ่น แผ่นกระเบื้องเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลย ต้นไม้ กะอนุรักษ์ไว้กันบ้านบ่าวสตีนี่ติดถนนแบบนี้นี่ย่านมันล้มใส่สายไฟว่าซั่นตัดเบิด <laughs> เออโอ้ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้าง Amazing พอโตเนาะพี่น้องเนาะ ถนนที่บาวสตีถ่ายอยู่ตอนนี้ก็เป็นถนนมหาราช ไปบาวสตีสิพาย่าง เลาะทั่วไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนใหญ่แล้ว ก็สิมีแต่ต่างชาติค่อนข้างหลายเลยทีเดียว
ถ้าถ้าวันนี้กลับไปไม่มืดแล้วค่ะ
มุมนี้สุดยอด งามหลายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เป็นมุมที่ รถตุกๆ หลาย เป็นรถคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยเลยก็ว่าได้ โอ้ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ต่างชาติ ต่างชาติหลายพี่น้องมัน แบบว่า Amazing แฮง แล้วก็ย่านแถวนี้ต้องแบบเป็นย่านแบบเมืองเก่าหรือว่าย่านพระราชวังจั่งซี้นะ มาแถวนี้บ่าวสตีแบบ มักอย่างหนึ่งก็คือ รถตุกๆเนาะพี่น้อง โอ้คันนี้โคตรเท่เลยมีแม็กอีก รถตุกๆคันนี้ มีล้อแม็กอยู่เนาะ โอ้เท่ว่ะ รถเพิ่นโคตรงามเลย มันสุดยอดอีหลีเด้อพี่น้อง ว้า สุดอีหลี ก็มีแต่ต่างชาติเลยเนาะพี่น้องเนาะ หลายแห่ง สถานที่นี่เพิ่นก็ห้ามบินโดรนนะพี่น้อง ห้ามบินโดรน เนาะโอ้ คนค่อนข้างหลายพี่น้อง คนค่อนข้างหลายนี่ขนาดสิสี่โมงสี่ห้าโมงแล้วนะพี่น้อง คนก็ยังหลายอยู่ คนก็ยังหลายอยู่ เป็นบรรยากาศที่ ค่อนข้าง สุดยอดหลาย คือ บาสตีแบบว่าตื่นเต้นมันความตื่นเต้นของบาสตีมันมันก็มีหลายๆอย่างเนาะเพราะว่าบ้านบาสตีมันก็บ่มี นี่ยกตัวอย่างพื้นไปนี่ ซึ่งมันก็เป็นราคาแพงอยู่แล้วสินะ เพิ่นก็ยังเอามาปูแบบให้มันสวยงามนะ นี่เลย เพิ่นเอามาตกแต่งให้มันสวยงาม ถนนก็สะอาดงามตา ดอกไม้ประดับ อย่างสวยงามเลยพี่น้องเนาะ อ๋อ แท็กซี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่า ของขึ้นชื่อเมืองไทยเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคเดี๋ยวบาสตีสิพาพี่น้อง แต่ว่าเขาไปส่องเบิ่ง ในวัด อ่าวัดโพธิ์เนาะพี่น้องเนาะไป นี่เลย อ่ะ โอ้ ขนาดสี่ห้าโมงแล้วนะนี่ ขนาดว่าสี่ห้าโมงแล้วพี่น้อง กายยังคนหลายขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้ เมืองไทยปังปุริเย่ขนาดเลยพี่น้อง อ๋อ สุดอีหลีขนาดค่ำ มืดขนาดนี้ ก็ยังมีคนแบบว่ามา อ่าท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ หลายอีหลี นี่เลย ข้างใน โอ้ มุมนี่สวยงามแฮง อ๋อ วัดโพธิ์นะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นข้างในของอุโบสถ อ๋อ ข้างใน สวยงามเนาะ นี่ก็เพิ่นลูบของเนาะพี่น้อง โอ้ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาขนาดเลย ป๊าด สุดยอดแฮง อ่าศูนย์รวมนักท่องเที่ยวเลยเนาะพี่น้อง โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็บอสตีสิได้ลาทุกคนไปเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปที่แต่ว่าบอสตีมาถ่ายบรรยากาศ อ่าโดยรวมของ อ่าประเทศไทยเนาะก็คือ อ่าบ่ว่าสิเป็นถนนผู้คนนักท่องเที่ยวอิหยังจั่งซี้เนาะบอสตีก็ อ่าอยากมาเบิ่งความเจริญบ้านเมืองของเพิ่นจั่งซี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้บอสตีสิได้ลาพี่น้องทุกคนไปก่อนถ้าทุกคนมีความคิดเห็นใดๆก็อย่าลืม ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี